กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนกับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้ ก็เป็นวันศุกร์ที่ยี่สิบเก้า สิงหา สองห้าหกแปดพี่น้อง นะครับ พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดี สิมาสรุปแนวทางลาวพัฒนาได้พี่น้องเด้อ นะครับ มือนี้มีสี่สำนักพี่น้องนะครับเนาะ มือนี้มีสี่สำนักนะครับเลยมาสรุปให้พี่ให้น้อง เบิ่งกันนะครับ แต่ละสำนักแต่ละอาจารย์นะครับแนวทาง มาคนละสูตรคนละแบบกันนะครับ สมาชิก เอฟ ซี สีบ่ได้งงเนาะนะครับเนาะไปไปเบิ่ง พ่อใจดีพี่น้อง พ่อใจดีปรับปรุงสูตรใหม่ได้พี่น้องนะปรับปรุงสูตรใหม่พี่น้อง วันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาพ่อใจดีพี่น้อง ชุดฟันบวกชุดวินพี่น้อง ชุดวิน ชุดบนล่างพี่น้อง นะครับ ก็ในชุดวินนี่พี่น้องนะครับถ้าพี่น้องบ่มักแปดเก้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า พี่น้องสามารถเอาแปดสอง แปดหกได้พี่น้องนะครับ เพราะว่าแนวทาง วินพี่น้อง ชุดวิน นะครับภายในหาตัวนี้พี่น้อง ยังไงมาให้เห็นแน่นอน นะครับวินแน่นอน นะครับ แต่พ่อใจดี นะครับ เฮ็ดสูตรมาแปดมาชนแปด สองสูตรชนแปดนะครับ ชนแปดชนเก้าชน ชนแปดชนเก้าก็เลยมาเป็นตัวเด่นแปดเก้าเก้าแปด ตัวเด่นที่สุดคือแปดหน้ามาที่สุดคือแปด นะครับหลักร้อยเจ็ด นะครับ ก็เลย เอามาประกอบรวบรวมให้ นะครับ ถ้าเบิ้งเลขวินเนี่ยพี่น้องเลขวิน นะครับเลขวินนี่เป็นยังไง พ่อใจดีเบาๆ พ่อใจดีพึ่งนึกได้นึกออกเอ๊ะจับวินดีกว่าเพราะว่าแต่เก่าแต่ก่อนเข่าตลอดพี่น้องวินไม่มีขาด วินไม่มีหลุด บ่เบาหลายถาพิสูจน์เอาตอนแรก นะพี่น้องเนาะ นะครับ ชุดฟันชุดวินบนล่างพี่น้องฟันตัวเด่นแปดพี่น้องชุดสามตัวเจ็ด แปด เก้า สองตัวทีเด็ด แปด เก้าชุดกันเจ็ด แปด เจ็ด เก้าพี่น้องนี่คือ ชุดเด่นนะครับ ต่อมาพี่น้อง ต่อมานะครับรอสักครู่นะครับเนาะ ต่อมาพี่น้อง ต่อมาเจอ้อยกะเป็นชุดวินคือกันได้พี่น้องนะ เจอ้อยก็เป็นชุดวินคือกัน ชุดฟัน บวกชุดวิน ชุดวินบนล่างสองสี่หกเออสองสี่ห้าหกเก้า มีมาเห็นแน่นอนพี่น้องนะครับฟันตัวเด่นให้ ตัวเด่นเก้าพี่น้อง ชุดสามตัวหกเก้าห้า ชุดกันหกห้าหกเก้าชุดเด่นชุด แน่นคือเก้าห้าพี่น้อง นะครับพี่น้องมักกระจัดขัดกระพานได้พี่น้องนะ ชุดวินของเพิ่นสามตัวมีแน่นอนบ่ว่าสิรู้ว่าสิเป็นตัวใดนะครับ เพิ่นว่าจังสั่นเนาะ ก็บ่รู้คือกัน ถ้าเบิ่งกันเมื่อแลง พี่น้อง นะครับถ้าเบิ่งกันเมื่อแลงรู้ หรือบ่รู้พี่น้องนะครับ ชุดวินของเพิ่นนะจับว่าเขาจักเทื่อพี่น้องเขาแต่ชุดวินนะครับก็เลยพากันเอาชุดวินมาลองเบิ่ง ให้พี่น้องได้เบิ่งว่าสิเป็นจังไดนะครับ มื้อแลงสองทุ่มครึ่งรู้ผลกันแน่นอนนะพี่น้องนะครับเนาะ นะครับ พี่น้องพิจารณา เบิ่งเอา นะครับว่าแนวทางสิเป็นจังไดมาจังได ชุดวินพ่อใจดีชุดวินเจอ้อยสิเป็นจังได นะเข่าหรือหลุดมาจากโต นะครับ เนาะ อ่ะพี่น้องตามต่อของปูพี่น้อง ต่อมาของปู นะครับ ลาวพัฒนาปูทองกับบ่ธรรมดาพี่น้องมาหกมาหกหลุดหนึ่ง เนาะ นี่ครับปูทองกับบ่ธรรมดาพี่น้องยังสูตรเหมือนเดิม นะครับ ปูทองเพิ่นกระสูตรคือเก่าพี่น้องบ่ถิ่มบ่ปาบ่ปล่อยเพราะว่าสูตรเพิ่นเก่งสูตรเพิ่นเดินดี นะครับ สูตรเพิ่นเก่งสูตรเพิ่นเดินดีอยู่เพิ่นก็เลย เอาไว้คงที่คือเก่านะครับเอาไว้คงที่เหมือนเดิมเหมือนเก่า นะครับ วันที่ยี่สิบเก้าสิงหาสองห้าหกแปดลาวพัฒนาปูทองพี่น้อง ลาวพัฒนาปูทองวิ่งบนล่างเจ็ดเม็ดเดียวแขนแขนเลยพี่น้อง นะครับ ชุดสามตัวหก เจ็ดแปดพี่น้อง สองตัวเจ็ดแปด เน้นๆเลยปู่ทองว่าเน้นๆหนักๆเลยพี่น้องนะครับ ชุดกันหกเจ็ด หกแปดพี่น้อง นะครับชุดกันนะ พี่น้องมักกระจัดขัดกระพานพี่น้องแคปหน้าจอไว้พี่น้อง ไปเบิ้งสองทุ่มครึ่งมือแรกเนาะนะครับเข้าหรือหลุด เนาะพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ปูท่องกำลังฮิตกำลังฮอตกันพี่น้องนะครับเนาะ วิ่งกับเขาจับคู่กับแตกนะครับ มือแรกสิเป็นยังไงสองทุ่มครึ่งดูผลกันแน่นอนพี่น้องอ่ะพี่น้องตามมาต่อมา สุดท้ายท้ายสุดได้พี่น้องมีสี่สำนักเท่านั้นเด้ นะครับ ปู่มงคลพี่น้องวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาสองห้าหกแปดพี่น้อง ลาวพัฒนาปู่มงคลเด้อ วิ่งบนล่างหก เม็ดเดียวแขนแขน ชุดสามตัว เก้าหกแปด พี่น้อง เก้าหกแปดนะครับสองตัวหกแปดพี่น้อง ชุดกันเก้าหก เก้าแปดพี่น้อง นะครับ ยังเป็นชุดเก่าสูตรเก่าสูตรเดิมของปูมั่นใจ ปูว่าต้องมาให้เห็นแน่นอนนะครับ เพิ่นยังบ่ปรับเปลี่ยนสูตรนะครับเนาะคงสิเป็น มือสุดท้ายวันสุดท้ายของวันศุกร์วันจันทร์เริ่มปรับปรุงสูตรใหม่พี่น้องนะครับ พี่น้องครับแคปหน้าจอปูมงคลไว้พี่น้องนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ ผู้ใดกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ พอจะดีก็ขอให้ เจริญรุ่งเรือง ก้าวหน้าปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา คิดสิ่งใดเฮ็ดสิ่งใดก็ให้สมควรให้ร่ำให้รวย นะครับ ขอให้เฮงขอให้ปัง พี่น้อง อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ขอฝากไว้ชุดโค้งสุดท้ายสี่สำนักไว้แต่เพียงเท่านี้แหละพี่น้อง คลิปหน้าพอกันไหมพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ